ดึงดึงมันออกมาดึงดึงมันมาดึงมาดิดึงกล้าไหม
คุณคุณอยากให้ผมมุดเข้าไปแล้วดึงขามันออกมาอย่างนั้นเหรอโอ้ยฟังนะคุณคงจะขำอ่ะ
ใช่ใช่ไหม
ขำไม่ได้คุณอ่ะแต่ผมไม่ยอมสู้กับแม่ตัวโต ที่กำลังพองขนอยู่ในอุโมงค์แคบๆแบบนี้หรอกไปไปไม่ได้อ่ะโอ้ยทำได้ไงอ่ะ
เอาดิลองดู
ผมจะลองดูก็ได้อ่ะลองดูก็แล้วกัน
ลองดู
อืมพวกมันวิ่งเร็วไหม
ไม่อะไม่เร็ว
อืมลงมาดูกับผมหน่อยดิ ขอไฟฉายด้วยนะเพราะว่าเราจะได้ไหวตัวทัน เออเราไปอยู่ด้วยกันจะได้อุ่นใจหน่อย
ไม่ต้องกลัวหรอก สบายอยู่แล้ว
ผมแอบดีใจนิดๆที่เขาก็กลัวเจ้านี่พอๆกับผมเหมือนกันเออดูก็รู้ มันกำลัง จะวิ่งออกมาจากรู
มันมาแล้วมันอยู่ด้าน ออกมายัง ออกมายัง